ดวงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คนที่เกิดปีชวด ท่านจะได้รับแต่ความสุขสบาย มีความเจริญก้าวหน้าในกิจการทุกอย่าง ท่านจะมีโชคลาภ ได้เงินทอง จะมีผู้อุปถัมภ์อย่างดียิ่ง พวกศัตรูที่คิดร้ายจะแพ้ภัยตัวเอง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ท่านได้รับความเดือดร้อนใจต่างๆ ซึ่งมีผู้ทำให้แก่ท่าน และได้รับความทุกข์ยากลำบาก ทำให้ท่านต้องเสียทรัพย์สินเงินทองอยู่เสมอ ต่อไปนี้จะดีขึ้นสุดๆ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
วิธีเสริมดวงชะตาให้ดียิ่งขึ้นและเห็นผลไว หนึ่ง ทาน ทำตามกำลังและบางโอกาสที่เหมาะสม สอง ศีล พยายามถือศีลห้าไว้ ถ้าไม่ได้ทั้งหมดได้สักหนึ่งถึงสองข้อก็ยังดี ทำไปเรื่อยจนครบห้าข้อ สาม ภาวนา ศีล สมาธิ ปัญญา หลักๆคือปัญญาต้องมีสติ